สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะ สำหรับวันนี้เราอยู่กันกับคลิปดวงความรักของชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวธาตุน้ำได้แก่ชาวราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสำหรับชาวธาตุน้ำนะ ในตอนนี้นะคะ คนที่คุณนึกถึงอยู่เนี่ยทำไมเขาถึงยังไม่ติดต่อมานะสำหรับใครที่มีคำถามอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ขอดูที่พลังงานของชาวธาตุน้ำในคลิปนี้ก่อนนะคะ ต้องบอกว่าคลิปนี้เป็นพลังงานภาพรวมนะ อยากให้ชาวธาตุน้ำนะคะ หรือชาวสองนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงได้นะคะ หรือถ้ารู้สึกว่าพลังงานในคลิปนี้ตรงกับเรื่องราวของตัวเองก็สามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ มาดูกันนะ มีไพ่แปดดาบนะคะ สิบดาบ แล้วก็ The High Priestess ค่ะ พลังงานของชาวธาตุน้ำในช่วงเวลานี้นะ มนว่าความรู้สึกของคุณยังไม่ได้รู้สึกว่ามีความมั่นคงกับในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ อาจจะเจอสถานการณ์ที่มันหนักหน่วง หรือทำให้เกิดความรู้สึกว่าควรต้องจบหรือควรต้องเจ็บแยกย้ายกันไปอะไรแบบนี้ เหมือนมีข้อจำกัดมีเงื่อนไขต่างๆขึ้นมา หลายๆคนอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนด้วยอะนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างพลังงานของเขาคนนั้นคนที่คุณนึกถึงอยู่นะคะ เป็นยังไงเอ่ย มีไพ่แปดถ้วยขึ้นมานะคะ หกไม้เท้านะคะ แล้วก็มีไพ่ Temperance นะคะ มนมองว่าเขาคนนี้นะ เขารู้สึกว่า ในช่วงเวลานี้ค่ะ ในชีวิตของเขาเนี่ย เขาเหมือนอยากเดินออกจากปัญหา หรือเดินออกจากสถานการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่าอึดอัดนะคะ รู้สึกไม่โอเค รู้สึกว่ามันไม่ใช่พื้นที่ของเขาเนี่ย อยากจะทิ้งปัญหาเอาไว้อะนะ มนรู้สึกว่าเขาอยากจะมี passion ทำตามเป้าหมายแล้วอะนะคะ กับความสำเร็จที่เขาตั้งไว้ แล้วก็เหมือนกับในช่วงเวลานี้ค่ะ คนคนนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิตนะ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่มันดีอะ อย่างเช่นมีการโยกย้ายสถานที่ทำงาน โยกย้ายที่อยู่อาศัยนะคะ ปรับเปลี่ยนคุณภาพชีวิตไปสู่จุดที่มันดีขึ้นน่ะนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอดูหน่อยว่าทำไมเขาถึงยังไม่ติดต่อมาหาคุณนะคะ ในช่วงเวลานี้นะ มาดูกันนะคะ มีไพ่เก้าดาบขึ้นมานะคะ Wheel of Fortune ค่ะ มีไพ่เดทอะ มีอะไรอีก The Tower นะคะ มนว่าคนคนนี้กับคุณนะ อาจจะมีการจบอะไรบางอย่างอย่างกระทันหัน หรือเขาอาจจะได้รับเรื่องราวอะไรมาแบบกระทันหันนะคะ การกระทำที่รู้สึกว่าเราไม่ได้คาดคิดไว้ก่อนนะ ช่วงเวลานี้ที่ยังไม่ได้ติดต่อกลับมาเนี่ย มนว่าเขามีความวิตกกังวลเกิดขึ้น หรือว่ามีเรื่องราวอะไรบางอย่างเป็นปัญหานะคะ ที่เกิดขึ้นกับคนคนนี้นะ แล้วก็มองว่าเขาเหมือนรอจังหวะเวลาอะไรบางอย่างให้มันมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นกว่านี้ก่อนนะคะ มนว่าในความสัมพันธ์เนี้ยเขามองว่าเขามีความวิตกกังวลหรือมีความเครียดเกิดขึ้น เขาไม่ได้สามารถดึงเรื่องราวเหล่านี้ออกไปจากในหัวได้นะ แต่รู้สึกว่ามันควรจะต้องจบ หรือว่ามันควรจะต้องเคลียร์กับปัญหาให้หมดก่อนอะนะคะ หรือรอช่วงเวลาที่เหมาะสมจริงๆนะ ถึงจะมีการติดต่อมาค่ะ ช่วงเวลานี้มนว่ามีเรื่องหลายเรื่องเกิดขึ้นกับชีวิตของเขา หรือว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่จบลงแบบกระทันหัน ทำให้เขารู้สึกว่าเขายังอยู่จุดที่เขายังมีความเครียดอยู่อะนะ วิตกกังวลอยู่ ไม่ได้อยากที่จะติดต่อในเวลานี้ มา เดี๋ยวเรามาดูกันเพิ่มเติมนะคะ สาเหตุที่เขายังไม่ติดต่อมาหาคุณนะ มีไพ่แปดไม้เท้าขึ้นมานะ เป็นเรื่องของการติดต่อสื่อสารได้ด้วยนะคะ หนึ่งไม้เท้า สี่ไม้เท้านะคะ แล้วก็ Page of Swords นะคะ เขาก็กลัวค่ะว่าสิ่งที่เวลาถ้าเขาติดต่อมาหรือว่าการที่ได้พูดคุยกับคุยหลายๆ ได้พูดคุยกับคุณนะคะ หลายๆสิ่งหลายอย่างอาจจะไม่เป็นไปอย่างที่เขาคิดนะคะ เขาก็กลัวความผิดหวังที่จะเกิดขึ้นนั่นแหละ หรือได้รับข่าวคราวที่เขาไม่ได้พึงพอใจเท่าไหร่นักนะคะ มนว่าคนคนนี้นะคะกำลังสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตนะคะ มีเป้าหมายในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของการงาน มี passion กับการใช้ชีวิตอยู่นะ แล้วก็เหมือนกับเขากำลังรอคอยข่าวดีอะไรบางอย่างนะคะ ในสิ่งที่เขารอคอยอย่างเช่น การได้รับการตอบกลับนะคะ จากที่ทำงาน จากสถานที่เรียนหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นข่าวดีที่เขารอคอยอยู่ แล้วก็อีกนัยหนึ่งนะ มนมองว่าเขาก็รอคอยการติดต่อสื่อสารจากคุณไปนั่นแหละนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไงนะกับชาวธาตุน้ำนะคะ มีไพ่สองเหรียญขึ้นมานะคะ สี่ดาบค่ะ The Magician นะคะ แล้วก็สิบเหรียญนะ มนว่าจริงๆตอนนี้ถามว่าความรู้สึกเขารู้สึกกับคุณยังไง มนว่าเขาก็ยังมองว่าคุณเป็นคนที่เติมเต็มความรู้สึกเขาได้ดีนะคะ อืม แต่ว่าช่วงเวลานี้เขาอยากที่จะ healing นะคะ อยากที่จะเยียวยาหัวจิตหัวใจของตัวเองนะคะ หรือเขาก็อยากให้คุณ healing ตัวเองเหมือนกัน ให้มีความเข้มแข็ง ให้มีความแข็งแรงขึ้นนะคะ มนว่าเขามองเห็นโอกาสของการปรับตัว แต่เราต้องเยียวยานะคะ การฟื้นฟูตัวเองให้แข็งแรงก่อน แล้วก็มนว่าความรู้สึกณตอนเนี้ยเขาก็เหมือนเริ่มที่จะเข้าใจแล้วแหละว่าเป้าหมายนะคะของตัวเขาเองคืออะไร อยู่ในการจัดลำดับความสำคัญในชีวิต priority สิ่งต่างๆนะคะ ให้มันเป็นไปในทิศทางที่มันโอเค มันบาลานซ์ มันเหมาะสมแล้วอะนะคะ ในช่วงเวลานี้เนาะ เหมือนกับเรียงลำดับความสำคัญเรื่องราวต่างๆในชีวิตอยู่นะคะ สำหรับตัวเขานะ จริงๆมนว่าเขาก็ยังมีความรู้สึกดีๆอยู่นะคะ แต่ว่าช่วงเวลานี้เขาต้องพยายาม control หลายๆสิ่งหลายอย่างนะ มาเราขอดูหน่อยเขาจะ take action อะไรถึงชาวธาตุน้ำไหม มีไพ่ King of Cups ขึ้นมานะคะ สิบ ถ้วยค่ะ แล้วก็มีไพ่ King of Pentacles นะคะ แน่นอนนะมนว่ามีการ take action เกิดขึ้นแน่นอนค่ะ King มาถึง สอง ใบนะคะ King ถือเหรียญแล้วก็ King ถือถ้วย แล้วปิดด้วย สิบ ถ้วยอีกต่างหากนะคะ มีการ take action ในรูปแบบที่คุณจะรับรู้ได้ถึงความรักความผูกพัน ความห่วงใย ความช่วยเหลือนะคะ มาจากเขาคนนี้แน่นอนค่ะ ถ้าคุณอยากได้คำปรึกษาหรืออยากได้รับความช่วยเหลืออะไร มนว่าลองปรึกษาเขาดูก็ได้นะคะ เดี๋ยวคุณจะได้เห็นผลลัพธ์ที่ตามมานะ ถ้าสำหรับบางคนบางคู่ที่ยังใช่กันอยู่นะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแนวโน้มจะเป็นอย่างไรนะคะ แนวโน้ม outcome เป็นยังไงคะ ระหว่างคุณและเขาเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นเนาะ transformation นะคะ มีไพ่เจ็ดเหรียญขึ้นมา แล้วก็เจ็ดถ้วยนะคะ ต่างคนก็มีโอกาส มี choice มีตัวเลือก มี option ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ อยู่ในช่วงเวลาของการประเมินดูสถานการณ์ว่าเราจะไปในทิศทางไหน เพราะมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นทั้งกับคุณและเขาอยู่นะ มีการเปลี่ยนแปลงจริงๆค่ะ อาจจะเป็นในเรื่องของการงานหรือว่าสภาวะแวดล้อมส่วนตัวก็ได้นะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงอีกนะคะ ขอดูเอาคำเพิ่มเติมนะ มีไพ่ Six of Fire ค่ะ หกไม้เท้า เก้าเหรียญนะคะ แล้วก็ King ถือไม้เท้านะคะ มองว่าโอกาส Passion สิ่งต่างๆยังมีอยู่นะคะ แต่ว่าช่วงเวลานี้นะ มนว่าทั้งคุณและเขาอาจจะโฟกัสที่ในเรื่องของตัวเองค่อนข้างเยอะขึ้นนะคะ ให้ความเป็นอิสระซึ่งกันและกันนะคะ ไขว่หาความมั่นคงนะคะ ในเรื่องของการเงินการงานนะคะ หรือว่าเป้าหมายนะคะ เห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้น แล้วก็ถ้าความสัมพันธ์เนี่ย ถ้าคุณและเขายังมีเป้าหมายเดียวกันนะ ในการเดินหน้ามนว่ามีโอกาสที่จะสำเร็จอยู่ด้วยนะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ คำแนะนำจากไพ่นะ มีไพ่เจ็ดไม้เท้านะคะ ไพ่สิบดาบค่ะ แล้วก็ไพ่สองถ้วยนะคะ ต้องบอกว่ามีโอกาสนะคะที่ เอ่อ คุณและเขาเนี่ยอาจจะได้มีการ connection เชื่อมต่อกันมากขึ้นนะ แต่มนว่าคำแนะนำจากไพ่ออกมาเนี่ย อยากให้คุณ recovery นะคะ ฟื้นฟูตัวเองให้แข็งแรงก่อน ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาของการ healing นะคะ ยังไงคุณก็ได้มี partner มีการเกิด commitment ขึ้นแน่ๆนะ เอ่อ ในความสัมพันธ์นี้ค่ะ สำหรับคนคนนี้เนี่ย มนมองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มันท้าทายนะคะ มันอาจจะต้องใช้แรงกายแรงใจนะคะ ในการต่อสู้ในการฟันฝ่านะ ถ้าคุณพร้อมเนี่ย เราก็ไม่ปิดกั้นนะ เรารู้สึกว่ามันก็เป็นความสัมพันธ์ที่คุณสามารถลงเอยได้เหมือนกัน แต่มันอาจจะค่อนข้างเหนื่อยนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าจะมีลัคนาราศีอะไรบ้างนะ มีลัคนาราศีกุมนะคะ ชาวราศีกุม ชาวราศีเมษค่ะ ชาวราศีธนู และก็ชาวราศีพิจิกนะคะ ประมาณนี้นะ มาดูช่วงเวลากัน เดี๋ยวเขาจะติดต่อมาหาคุณนะคะ ประมาณอีกกี่สัปดาห์หรือกี่เดือนนะ มีแนวโน้มว่าจะเป็น หก สัปดาห์หรือ หก เดือนนะคะ หนึ่ง สัปดาห์หรือ หนึ่ง เดือน และ เจ็ด สัปดาห์หรือ เจ็ด เดือน ก็ค่อนข้างไกลนะ มนว่าส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะของสัปดาห์มากกว่านะคะ มา ก็เดี๋ยวมาดู healing message นะคะสำหรับชาวธาตุน้ำกันนะ meditation นะคะ ช่วงเวลานี้นะมนว่าคุณอาจจะต้องมีสมาธิเนาะในการทำสิ่งต่างๆ ในสถานการณ์ในการใช้ชีวิตประจำวันค่ะ เพราะว่าคุณจะเห็นอะไรที่มันชัดขึ้นนะ แล้วก็อยากให้คุณเชื่อแหละว่ามันมีอะไรรอคุณอยู่อีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ในพื้นที่นี้นะคะ คือในโลกนี้หรือว่าในสิ่งแวดล้อมที่คุณจะต้องเผชิญทุกวันเนี้ยมันมีพื้นที่สำหรับคุณนะคะ มันยังมีอะไรอีกหลายอย่างที่รอคอยให้คุณเก็บเกี่ยวความสำเร็จอยู่นะคะ ก็ช่วงเวลานี้นะ อยากให้มีสติมากๆนะคะ ในการคิดในการแก้ไขปัญหาต่างๆเนาะ เดี๋ยวสิ่งต่างๆก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ เป็นกำลังใจให้ชาวธาตุน้ำแล้วก็ชาวสองทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะ มันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ